ขอบคุณครับ
โอ้โห วันนี้กินรอบวงเลยนะฮะ ต้องถามนิดนึงฮะ การชกในไฟนี้การเตรียมพร้อมของเก้าแต้มเป็นไงบ้าง
ก็ไฟล์นี้มาเตรียมตัวมาร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเป๊ะๆเลยครับเพราะว่าตั้งใจมากครับผมไฟล์นี้ตั้งใจซ้อม
อือหือ ซ้อมนานเท่าไหร่
อ่าจริงๆผมซ้อมมาเรื่อยๆครับไม่ได้หยุดเลยครับแต่ว่ามาซ้อมจริงๆมาเริ่มมาเร่งจริงประมาณเดือนกว่าๆครับผม
อือหือ มาเลขเดือนกว่าๆเนี่ยร่างกายเต็มร้อยเลยนะฮะ
ครับผม
กับคู่ชกคนนี้ประกบมาเจอทวนทอง รู้สึกไงบ้าง
ก็คือดีใจที่ได้เจอกับมวยรุ่นพี่ซึ่งเขาก็มีชื่อมีเสียงมาพอสมควรครับ
อือหือ
ก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจครับผม
ทำการบ้านหนักไหมเจอคนนี้
ผมทำการบ้านมาหนักทุกไฟท์ที่ชกครับผม
แสดงว่าคนนี้ก็ดูดูคลิปของเขามามาเยอะเหมือนกัน
ครับผม
นะ แล้วชกได้ตามที่เราต้องการไหม
ก็ถือว่าประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพราะว่าผมวางแผนมาดีมากครับไฟล์นี้
ยกแรกลุย
ยกแรกก็จริงๆก็ยังไม่ลุยครับรอรอดักก่อนครับ
อือหือ
ครับผม
จนกระทั่งมาถึงยกสอง ยกสองเนี่ยมันเป็นยกที่ตัวหักเหของเกมเหมือนกัน เพราะว่าเราพลาดไปโดนนับแปด
พลาดโดนครับ
จังหวะนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
อ่าจำไม่ได้ครับพี่
<laughs>
จำไม่ได้จริงๆครับ
เออ
แต่ว่าหลังหลังจากที่ผมโดนนับผมคิดอยู่ในใจว่าผมต้องได้นับคืนแน่นอน
อืม
มา มายกนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรยังไงก็ยกหน้าก็ต้องได้ครับผม
ตอนนี้นับโดนนับแปดไปเนี่ย มันมันหมุนไหมมึนไหม
อ่ามันมึนแค่ประมาณ สามสี่ วิครับหลังจากนั้นก็หายเลยพี่
อ่าฮะ
มีมีสติกลับมาแล้วครับ
อ่า เรียกสติกลับมาแล้วนะครับ จนกระทั่งยกที่สาม
ครับ
ยกสามเนี่ยไปถึงว่ายกที่เราเอาคืนแล้ว
ครับ
ลุยแหลกเลย
ลุยแรกครับผม
หมัดซ้ายเปรี้ยงเข้าไป
ครับ
หมัดนั้นเนี่ยตอนที่ต่อยเขาลงไปฟังหน้าแปดเนี่ย คิดว่าจะขึ้นมาอีกไหม
อ่าคิดว่าไม่น่าขึ้นครับผม
กดเต็มหมัดเลย
ครับ
เออ แต่เขาก็
ก็ครับเขาก็ขึ้นมาครับถือว่าร่างกายดีพอสมควรครับผม
เขาก็อึดเหมือนกันอะ นะฮะ แล้วหลังจากนั้นขึ้นมานี่เราก็จัดจัดหนักให้เขาเลย
จัดเลยครับผมต้องปิดรีบปิดเกม
อือหือนะ แล้วก็ทำได้จริงๆด้วยนะครับ เรียกว่าโดนก่อนแต่ว่ากลับมาได้
ครับ
และได้อีก สามแสนห้า ด้วย
ครับผม
โอ้โห สามแสนห้า นี่คิดมาก่อนไหมว่าจะได้
ผมกะว่าไฟล์นี้ผมต้องได้โบนัสอย่างแน่นอนนะผมกะมาเอาโบนัสครับไฟล์นี้
กลับมาโบนัสเลยนะครับผมนะ
ครับ
ว่าไปแล้วไฟนี้ภาพรวมเก้าแต้มคิดว่าเรามีอะไรต้องไปปรับปรุงแก้ไขอีก
ก็เรื่องการป้องกันตัวครับถือว่าผมยังหลวมบางจังหวะอยู่ครับต้องไปปรับปรุงให้อ่าตัวเองอ่าดีขึ้นแล้วก็ป้องกันตัวดีขึ้น
อือหือ
ทุกอย่างครับ
นะ ป้องกันตัวนะ จะต้องดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
สิบคะแนนเต็มให้คะแนนตัวเองให้กี่คะแนนดี
วันนี้ให้เอาเอาจริงๆสัก แปดครับผม แปดจุดห้าครับ
ให้ แปดจุดห้า อีก หนึ่งจุดห้า มันคืออะไรที่หายไป
ก็เรื่องการป้องกันตัวนิดหน่อยครับ แค่นิดเดียวป้องการป้องกันตัวก็
อืมนะฮะของ ONE ลุมพินีนี่สถิติของเก้าแต้มเป็นไงฮะ รวมไฟนี้ด้วย
ก็ชนะมาสามแพ้หนึ่งครับ
ชนะสามแพ้หนึ่งนะครับผม
ลงไฟนี้ลงไฟนี้
นะฮะแล้วก็คิดว่าในปีนี้ปีหกแปดเนี่ยเก้าแต้มตั้งเป้าไงบ้าง
ก็ อ่า ปีนี้ตั้งเป้าไว้ว่าถ้าได้ไปวันใหญ่ก็อยากลองไปสักไปสักครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ต้องขอเก็บประสบการณ์ไปก่อนครับ
นะ
เพื่อที่จะได้ไปวันใหญ่ครับผม
ครับผมจากมวยที่เป็นแชมป์มวยรากหญ้าจนมาถึงวันนี้ คิดว่าเราผ่านร้อนผ่านหนาวหรือว่ามันมันมันเกินความคาดหมายไหม
คือว่าเกินความคาดหมายครับ เพราะว่าหลังจากที่โควิดมาผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องไปไงต่อ เพราะว่าช่วงโควิดคือมันแบบมันมืดหมดเลยครับพี่
อืม
ครับ พอหลังโควิดกลับมาก็มีมวยไทยรากหญ้าเพิ่งผมเริ่มมีความฝันเริ่มขึ้นมาเริ่มขึ้นมา ก็ไม่คิดว่าวันนี้จะมีวันลุมพินีเหมือนกันมาถึงจุดนี้ครับผม
อื
หลังจากที่โควิดมา
ม ครับผมนะครับอ่ะท้ายนี้อยากให้เก้าแต้มฝากถึง เอฟ ซี แฟนคลับที่ตามลุ้นตามเชียร์ให้กำลังใจเราหน่อยครับ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกแรงเชียร์ที่คอยติดตามผมขอขอบพระคุณจริงๆครับผม ครับ
ครับผมเก้าแต้มครับ
ขอบคุณครับ